ดูข้อนี้นะครับ บอกว่านักเรียนคนหนึ่งทำการทดลอง แล้วก็ได้ผลการทดลองดังนี้ หยดสาหร่ายฟีนอฟทาลีนลงในสาหร่าย X มีสีแดงเกิดขึ้น เรามาดูฟีนอฟทาลีนนะครับ ฟีนอฟทาลีนคือตรงนี้ ปรากฏว่ามีสีแดงนะครับ สีแดงเกิดขึ้นนะครับ สีแดง แดงก็จะต้องมี pH ตั้งแต่เท่าไหร่ ตั้งแต่ สิบ ขึ้นไป ถูกไหมน่า น่าจะมีสีแดงนะครับนะ ต้องมี pH ตั้งแต่ สิบ ขึ้นไปเนาะ มันถึงจะมีสีแดงนะครับ มันเป็นเบสแน่นอน เพราะฉะนั้นสาหร่ายข้อหนึ่งเป็น เป็นเบสถูกไหมอ่ะ หยดสาหร่าย Y จากกระบอกฉีดยาลงในสาหร่ายหนึ่งทีละหยดนะเขย่าให้เข้ากัน สีแดงจะจางลง สีแดงจะจางลงก็คือความเป็นเบสมันลดลงถูกไหมนะครับ แน่นอนมันคือปฏิกิริยาสะเทินหรือปฏิกิริยากรดเบสนั่นแหละถูกไหมและเปลี่ยนเป็นสาหร่ายไม่มีสีจึงหยุดไม่มีสีคือแตะเท่าไหร่ แปดจุดสาม ก็คือตั้งแต่ แปดจุดสาม ลงไปถูกไหมก็คือจะไม่มีสีละนะ จึงหยุดหยุดสาสาหร่าย Y ซึ่งสารละลายผสมตรงนี้อาจจะมี pH ได้หลายค่าเนาะ แปดจุดสาม ลงไป แปดจุดสอง แปดจุดหนึ่ง แปดจุดเจ็ด ได้หมดถูกไหมแต่คิดว่าข้อสองเนี่ยมันน่าจะหมายถึงปฏิกิริยาการสะเทินนั่นแหละนะปฏิกิริยากรดเบสนั่นแหละนะครับ แล้วเขาบอกว่านำสาหร่ายข้อที่สองไประเหยจนแห้งจะได้ของแข็งสีขาวเกิดขึ้นนะครับ ของแข็งสีขาวตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกลือ ถูกไหมความจริงมันตีความหมายได้สองแบบนะ อาจจะเป็นเกลือหรือเป็นเบส ถูกไหมรวมกันอยู่ เพราะว่าการหยดลงไปเนี่ยมันอาจจะเกินจุดสมมูลมานิดนึงนึกออกไหมใช่ป่ะมันอาจจะเกินจุดสมมูลมานิดหนึ่งเกินได้ไหมอ่ะเอาง่ายๆดีกว่าว่าของแข็งสีขาวตรงนี้อาจจะเป็นมีเกลือแน่ๆละแล้วก็อาจจะมีอะไรสารที่เราหยดลงมาแล้วมันเกินลงมานิดแต่ในความเป็นจริงโจทย์เนี่ยมันก็ควรจะหมายถึงอะไรเขาเน้นน่าจะหมายถึงเกลือเลยถูกไหมนะเกลือตรงนี้และหยด Congo red ลงในสารละลาย Y ปรากฏว่ามีสีน้ำเงิน Congo red อยู่ตรงนี้นะครับปรากฏว่ามีสีน้ำเงินก็แสดงว่า pH ของมันตั้งแต่เท่าไหร่สามลงมาถูกไหมมันเป็นกรดจริงๆด้วยมันคือปฏิกิริยากรดเบสอ่ะกอไก่สาหร่ายสองมี pH นะครับนะเท่ากับเก้าสารสาหร่ายสองคือข้อนี้ถูกไหม pH เท่ากับเก้าได้ไหมไม่ได้เพราะไม่มีสีมันต้องเริ่มต้นที่ แปดจุดสาม ลงไปถูกไหมตัด Y มี เอช สาม อู บวกเท่ากับ สิบกำลังลบสามถูกต้องเพราะถ้าเราคิด pH มันก็เป็นเท่าไหร่สามปรากฏว่า Y ถ้าหยด Congo red ลงไปได้สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็คือตั้งแต่สามลงไปถูกไหมดังนั้นก็มีโอกาสปฏิกิริยาที่สองคือปฏิกิริยาการสะเทินถูกต้องการสะเทินคือปฏิกิริยาที่กรดกับเบสทำปฏิกิริยากันนะ
อาจจะมี
ของแข็ง ในข้อสามเป็นเกลือที่ละลายน้ำถูกต้องนะครับนะอันนี้เป็นเกลือที่ละลายน้ำได้เพราะอะไรเพราะเขาใช้คำว่าสารละลายข้อสองไประเหย จนแห้งนะครับนะการระเหยเอาน้ำออกไปก็แสดงว่า เขาต้องการได้เกลือตัวนั้นออกมาแต่ถ้าสมมติเกลือที่มันไม่ละลายน้ำโจทย์ควรใช้คำว่ากรอง ถูกไหมเพราะมันเป็นตะกอนนี่ นะ ถ้าหยดโบรโมคีซอนเพอร์ลงในสารละลาย pH เท่ากับ ในข้อสองนะครับสารละลายจะมีสีม่วง นะครับโบรโมครีซอนเพอร์สารละลายจะมีสีม่วงถูกไหมสารละลายที่มี pH เท่ากับข้อสองเนี่ยนะครับข้อสองก็คือ pH ตั้งแต่เท่าไหร่ แปดจุดเท่าไหร่ แปดจุดสาม ลงมาถูกไหม ใช่ปะแต่ถ้าเราตีว่าเป็นกรดแก่เปียของกรดแก่กับเบสแก่ นะ ตามที่เราคุ้นเคยมันก็ได้อีกเพราะว่ากรดแก่กับเบสแก่ pH ณ จุดสมมูลเป็นเจ็ด เจ็ดก็คือมากกว่าเท่าไหร่ หกจุดแปด อยู่ดีอยู่ดีถูกไหม ดังนั้นมันก็ควรให้สีอะไร สีม่วงถูกไหมแต่โอเคเราใช้ข้อมูลตรงนี้ว่าเรารู้ว่า สารละลายที่เกิดขึ้นเนี่ยมี pH นะ แปดจุดสาม ลงไปดังนั้นมันก็มีโอกาสที่ถ้าหยดโบรโมคีซอนเพอร์ลงไปแล้วเนี่ยจะได้สารละลายสีอะไร สีม่วงเกิดขึ้นดังนั้นข้อนี้ก็เลยถูกต้องก็เลยตอบขอคอ งอและจอนะครับมันบังคับให้เราตอบข้อนี้เนาะ ต่อไปนะครับการประยุกต์ใช้ความรู้กฎเบสนะครับอันนี้ไปอ่านเองนะ การแก้ปัญหาดินเปรี้ยว นะครับ ดินเปรี้ยวก็คือเป็นดินที่มี กรดกำมะถันผสมอยู่นะครับนะก็จะใช้แคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าปูนมานในการกำจัดนะ เขาไม่เอา buffer น้ำทะเลออกมาแล้วเขาตัดออกไปนะครับนะ
พี่ ข้อ
<laughs> ตัดไหม
ข้อเขียนข้อสุดท้าย ไอ้เหี้ยมีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลย
โอ้
<laughs> อ่านไหมอ่านอ่านกันไปอยู่ใช่ป่ะ
ไม่ได้อ่าน
พี่หนูไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่าน ความจริงก็ตอนแรกอะมันออกทุกปีพี่ก็จะเน้นเนาะว่า buffer น้ำทะเลออกทุกปีแล้วคราวนี้พี่เห็นสสวทตัดได้หาออกไป พี่ก็เลยไม่ได้เน้น มีใครมีใครอ่าน
ทุกคนเออกันหมดเลย
มีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลย
ไม่มีใครได้อ่านกันเลยสักคน
ก็เลย ก็แบบเชี่ยแล้วคือแบบเว้นบรรทัดด้วยเว้นเว้นเว้นบรรทัดด้วยประมาณแบบ
สองเปอร์เซ็นต์อะไรไปแล้ว
เปลี่ยนเป็นแบบโคตรโง่
เจ็ดบรรทัดอะ
โคตรเยอะเลยสองเปอร์เซ็นต์นะข้อนั้นอ่ะ
แบบ
ไม่แต่ว่า buffer น้ำทะเลมันก็มีใน choice แล้วนี่
ใช่
มีใน choice บางเอาไม่มีเหรอบางคนเขาเอาเหมือนเหมือนก็มี
ไม่มี มีใน
มีมีบางปีที่เป็น
มีข้อเขียน
ใน choice มีแต่เขาเขียน
มีแต่ข้อเขียน
แล้วคือไอ้ข้อกูงงมากเลยว่าไอ้ข้อนั้นอะทำไงวะไอ้ข้อเขียนข้อสองอะสรุปมันตอบ ศูนย์จุดศูนย์แปด หรือว่าหนึ่งกว่าๆกูก็ตอบ
กูไม่รู้
ศูนย์จุดศูนย์แปด
<laughs> รออาจารย์เฉลยไหม
คือกูแทบอ้วกอ้วกด้วยนะหา
อาจารย์อาจจะเฉลยเหมือนเราก็ได้
เฉลยเหรอไม่เฉลยมั้ง ถ้าเฉลยอาจจะแบบเด็กท้วงป่ะ ไม่น่าได้
เนี่ยหนูก็แบบคิดอยู่ว่าเขาจะคิดเหมือนเราหรือเปล่า
ไม่เออ ไม่หรอก
แล้วข้อเขียนนี่คือคะแนนโหดแบบสามเปอร์เซ็นต์
บอกว่าใครถามใคร
สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยถ้ามันผิดก็คือหายไปเลย
ถ้าไม่เข้าใจถ้าสมมุติว่าสงสัยตรงไหนไปถามเลย
ไม่เข้าใจก็ไปถาม
จี้ยังไงให้ได้ จี้ให้เอาให้ได้เลยนะ อยู่มหกแล้วไม่ต้องกลัว มันจะออกแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเราเราเราจะจบแล้วไปกลัวทำไม ถูกไหมเออ
พูดอยู่นะตอนเที่ยงอะน้ำทะเล
เออใช่ตอนแรกแบบตอน
พูดไปงั้นแหละแล้วก็ไม่
ตอนก่อนเข้ารอบแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่าน
<laughs> คิดว่าคิดว่าเป็น choice อะ
buffer น้ำทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลืมไปเลย
ใช่ทุกคนก็ลืมมัวแต่ไปเอามัวแต่ไปอ่าน
<laughs> แล้วก็ไป
buffer กันแล้วก็โอ้
โอ้ยทุกปีทุกปีพี่เน้น บอกเลยทุกปีพี่ต้องบอกเด็กอ่าน ปีนี้ปรับเนื้อหาใหม่ไงนึกว่าแกปรับ
สอบที่ผ่านมา
ตามนั้นไม่ปรับ อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ การควบคุม buffer
มึงอ่านแล้วปะ
นะครับ
เออเว้ย
ในร่างกายและธรรมชาตินะครับนะ
กูเขียนแอมโมเนียไป
อันนี้ อาจจะออกข้อสอบนะ
กูงง กูเขียนสมการน้ำ
คาร์บอเนตนะครับ ระบบ buffer ไบคาร์บอเนตนะครับ ก็ควบคุม buffer ที่อยู่ในเลือด แต่ถ้าเป็นฟอสเฟต
ก่อนนะเขียนอะไรกัน
pH ที่อยู่ในทิชชูนะครับนะ ทิชชูแล้วก็ใน ปัสสาวะนะครับ ด้วยนะครับ แล้วก็
โอ้
ยังช่วยเสริมในการควบคุม pH ในพลาสมาด้วยนะครับ การกำจัด เอส โอ สอง ของโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเนี่ยนะครับ ก็ จะมีก๊าซซัลเฟอร์ไดเกิดขึ้นนะครับเนาะ คราวนี้เนี่ยก็ โรงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้น้ำทะเลก็จะใช้น้ำทะเลในการกำจัด เอส โอ สอง นะครับ เพราะว่าในน้ำทะเลมันก็จะมีพวกคาร์บอเนตพวกเนี้ย คาร์บอเนตพวกนี้ก็สามารถในการที่จะกำจัด H บวกตรงเนี้ยนะที่เกิดขึ้นได้ เนาะ เขาก็เอา เอส โอ สอง ไปใส่ในน้ำ นะครับ เอาไปใส่ในใส่ในน้ำเพื่อให้เกิด H บวก แล้วก็จากนั้นก็ เอาน้ำทะเลเข้าไปผสม
ต้องใช้สุดๆแล้วข้อ
นะครับ
มีซ่าแน่นอน
ใส่แน่นะ
ความจริงก็ใส่น้ำ ความจริงไม่ได้ไม่ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำคืออัดลงไปในน้ำทะเลอะไรเงี้ย เพราะว่าในน้ำทะเลก็มีน้ำอยู่เนาะ นั่นแหละ แล้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยาในนั้นแหละนะครับ
เอาน้ำทะเลน้ำไงกูเขียนสมการน้ำไปกูก็ถูกอีก กูคือสมการน้ำ
แต่งตัวให้ไอคอนเลยนะ
กูเขียนสมการน้ำไปเพราะกูไม่รู้จะเขียนอะไรลงไปไง
เผื่อได้คะแนนนะ
กูเขียนว่าน้ำเนี่ยพอมีกรดลงไปใช่ไหม
มึงมันไม่มีใครไม่อ่านไปเลยเว้ย
มันก็จะเกิด ปฏิกิริยาย้อนกลับกลับเข้าสมดุลกูเขียนอย่างเงี้ย
สักคนอ่ะ มีแค่อิมที่อ่านอ่ะคนเดียวอ่ะ
จริงเหรอ
เออมีอิมคนเดียวที่ไม่
อ่ะจบละ